สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจดูแลสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้นะครับผม ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกสามารถที่โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบห้านะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับผมจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับผมมาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพี่ๆอันนี้ผมได้มาพร้อมกันแบบนี้นะครับสามองค์นี้นะครับชุดนี้นะครับผมเป็นเนื้อว่านทั้งสามองค์นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมชุดนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกนะครับผมไปจนถึงองค์ที่สามกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจนะครับผมท่านใดชอบใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเบอร์โทรช่องทาง ไลน์ แอดนะครับผมได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับชุดนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆจะส่งให้พร้อมกันทั้งสามองค์เลยนะครับผมถัดมานะครับผมองค์ที่สองนะครับนี่นะครับ แต่ละองค์นะครับผมก็ จะเนื้อหาแตกต่างกันนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับพี่ๆแต่ผมขออนุญาตไม่แยกนะครับผมขออนุญาตส่งนะครับผมจะส่งให้พร้อมกันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สภาพผิวนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับพี่ๆเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมหรือว่าชอบใจนะครับ ก็รีบโทรนะครับรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสามองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคา ห้าร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับเป็นรายการที่สองนะครับพี่รายการนี้ก็จะเป็นนะครับ กรุฮอดนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อแดงมณีนะครับพี่องค์นี้เปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับ เป็นองค์ใหญ่เลยนะครับพี่กรุฮอดเนื้อแดงมณีนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมมี ปิดทองคำเปลวตรงนี้ด้วยนะครับพี่ สำหรับพระกรุฮอดนะครับผมองค์ใหญ่นะครับ เนื้อแดงมณีนะครับพี่ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับอันนี้เป็นเนื้อสีขาวนะครับพี่นี่นะครับเนื้อสีใสนะครับผม รายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับผมท่านใดสนใจคู่กันนะครับ เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับผมลองสอบถามนะครับ เข้ามานะครับผมพูดคุยกันดูก่อนได้เลยนะครับผมเผื่อพี่ๆชอบใจนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับพี่ๆ นี่นะครับผมเป็นกรุฮอดเนื้อสีใสนะครับ องค์นี้สามร้อยบาทนะครับสนใจคู่กันกับองค์ที่สองก็พูดคุยกันได้นะครับถัดมานะครับผมองค์ที่สี่นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นสมเด็จนะครับผมอันนี้เป็นกรุวัดใหม่อมตรสนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะครับองค์นี้สามร้อยบาทนะครับ สำหรับหมายเลขสี่นะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับด้านหลังมีเป็นประทับตราด้วยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สามร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับอันนี้เป็นพระนะครับผมที่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระอะไรนะครับพี่ๆนี่นะครับไม่แน่ใจว่าเรียกว่าปางอะไรนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคาสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเนื้อโลหะเปียกทองนะครับผมหนักมากนะครับพี่องค์นี้นะครับผมถือว่ามีน้ำหนักเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ถือว่ามีน้ำหนักเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆรายการที่ห้านะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับพระนะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการนี้นะครับรายการที่ห้านะครับผม ถัดมานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการที่หกนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการที่หกนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมากันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่หกนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ถัดมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆหมายเลขเจ็ดนะครับผมรายการนี้เปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นมณฑลทหารบกที่สามนะครับมทบสามนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ รายการนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับนะครับ หลวงพ่อเกษมมทบสามนะครับค่ายสุรนารีนะครับโคราชนะครับพี่ๆนี่นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหมายเลขแปดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขแปดนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นเหรียญรอเก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขานะครับ นี่เป็นโค้ดนะครับผมตอกตรงด้านหลังนี้นะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเปิดให้ในราคานะครับ หมายเลขแปดนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับพระครูยานวิราชนะครับปีสองห้าหนึ่งสี่นะครับ นี่นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม เป็นเลี่ยมพลาสติกใสนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่เก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับลองดูลองชมผิวกันดูได้นะครับผม ถัดมานะครับรายการที่สิบครับเป็นพระท่ากระดานนะครับพี่องค์นี้สามร้อยบาทนะครับ สำหรับพระท่ากระดานนะครับผมรายการที่สิบนะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆ นี่นะครับ อันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าองค์นี้อยู่ในกรอบเก่ามากนะครับพี่ๆสำหรับพระท่ากระดานนะครับ รายการนี้นะครับผม หมายเลขที่สิบนะครับสามร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้สามร้อยห้าสิบนะครับเปิดให้ในราคาสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันดูได้นะครับผมวันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับ เป็นพลาสติกกันน้ำนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สิบสองนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมแบ่งปันนะครับสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทนะครับผมพี่ๆลองดูผิวกันดูได้นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นเม็ดพระธาตุนะครับผมอยู่ในเนื้อขององค์พระองค์นี้กันเลยนะครับพี่ๆ และตรงกลางนี้ก็เหมือนจะเป็น นี่นะครับเป็นสีทองนะครับเป็นรูปกลมๆสีทองนะครับพี่แล้วก็ตรงนี้เป็นเม็ดพระธาตุนะครับรายการที่สิบสองนะครับเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผม ถัดมานะครับเป็นขุนแผนทรงไก่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบนะครับสำหรับพระขุนแผนนะครับผมเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงไก่นะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินอัทโรนะครับ รายการนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นพิมพ์ทรงไก่นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับ หลากหลายรายการนะครับผมก็ สอบถามนะครับผมเข้ามานะครับพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถัดมานะครับเป็น หลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆนี่นะครับพ่อพรหมนะครับองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพ่อพรหมถาวโรนะครับ หรือว่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนั่นเองนะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับรายการที่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ เอาที่พี่ๆชอบใจเอาที่พี่ๆถูกใจได้เลยนะครับผมถัดมานะครับรายการที่สิบห้านะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ ปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับเนื้อเกสรนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับเป็นเนื้อเกสรนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่องค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ตาเป็นปิดตานะครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบหกนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆขออนุญาตเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมเนื้อรมดำนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับ วัดบางวัวนะครับพี่ๆครับหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับผมนี่นะครับ ตอนลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับนี่นะครับแต่สีผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมกับ พระผงสุพรรณนะครับพี่ฝังตะกรุดทองนะครับคู่นี้ผมเปิดให้ในราคานะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับคู่หมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่หลวงปู่ทวดกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมคู่นี้นะครับ นี่นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับถัดมานะครับเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับองค์ใดองค์หนึ่งก็สามารถสอบถามกันได้นะครับ นี่นะครับ เผื่อพี่ๆชอบใจนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆ ฝังตะกรุดตรงตรงกลางเลยนะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับผมรายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระ สมเด็จแหวกม่านนะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมผิวองค์นี้ก็ดูได้นะครับพี่ๆเผื่อท่านใด ถูกใจนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับมีให้รับชมทุกรายการนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมทุกบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็หลวงพ่อคูณนะครับผมเจริญพรล่างนะครับออกวัดแจ้งนอกนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับสำหรับนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับเจริญพรนะครับผม องค์นี้นะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเปิดให้ในราคานะครับผม เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทนะครับผมปีสามหกนะครับ นี่นะครับผมผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ก็ขออนุญาตเปิดให้พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับพี่ๆองค์นี้สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ สำหรับจอบนะครับผมเป็นจอบใหญ่นะครับหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ สามร้อย บาทนะครับพี่ๆถัดมานะครับเป็นพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับผมรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นปิดตานะครับ นี่นะครับองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับองค์นี้เปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่ๆนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมดูไม่ทันหรือว่าดูไม่ชัดอย่างไรก็สามารถสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญพ่อแดงเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่สามร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับองค์นี้เลยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ นี่นะครับพี่ลองดูผิวกันได้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผม สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆคู่นี้นะครับ จะเป็นปิดตาจัมโบ้สองนะครับผมองค์นี้แล้วก็เป็นขุดสระหลวงปู่เผือกนะครับผมคู่นี้เปิดให้ในราคานะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่พระปิดตากันก่อนนะครับ นี่นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นฝังตะกรุดสองดอกตรงนี้นะครับผม พระปิดตานะครับ รายการนี้นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ผมแบ่งปันให้คู่กันสี่ร้อยบาทก็เป็นพระผงขุดสะนะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมคู่กันนะครับสี่ร้อยบาทนะครับหรือท่านใดสนใจองค์ใดองค์หนึ่งก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นพระกู่ทั้งสององค์นะครับผมในหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับเป็นกรุท่ากระดานนะครับผมกับหูยานกรุลพบุรีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ คู่กันเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับไปลงกล้องให้ดูที่พระท่ากระดานกันก่อนนะครับผมเป็นเนื้อชินทั้งสององค์เลยนะครับผมเนื้อชินเก่านะครับ นี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านใดสนใจนะครับผมหรือว่ามีมุมไปต่อก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับนี่เป็นองค์แรกนะครับผมในหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สองนะครับพี่ๆเป็น หูยานนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อชิน ทั้งสององค์เลยนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ สนใจหมายเลขไหนนะครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามากันได้นะครับผม เบอร์โทร ไลน์แอดนะครับผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลสนใจดูแลชอบใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว เบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ